คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดีนะครับ FC มิตรรักนะครับผมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม ครับผมวันนี้นะครับก็จะพา FC พี่น้องนะครับผมมาชมแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับผมเลขเด็ดนิดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับ สำหรับ FC พี่น้องนะครับผมที่อยู่ในบ้านของแอดหรือว่าอยู่หน้าช่องนะครับเม็ดเดียวของแอดนะครับได้อยู่ที่1นะครับเจาะเข้า16นะครับตัวรองได้อยู่ที่8นะครับได้เด่น1กับ8ก็ส่งท้ายเดือน พฤศจิกายนได้อย่างสวยงามนะครับก็ยินดีกับ FC มิตรรักนะครับที่มีความโชคดี ก็พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมแนวทางนะครับของลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆสูตรตารางวันถุงเงินนะครับแอดบวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้ว ทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยนะครับตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่าไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะครับในปีพ.ศ. 2568 นะครับ เดือน ธันวาคมนะครับสูตรเจาะ3ตัวแอดก็บวกสูตรเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะไปรับชมสูตรเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับผมสำหรับข้อสอบออกวันศุกร์ที่ผ่านมาส่งท้ายเดือนตุลาคมส่งท้ายเดือนพฤศจิกายนนะครับโทษทีนะครับข้อสอบออกอยู่ที่8 5 1 6 7 9บางที่นะครับเอา85นะครับผมเป็นข้อสอบล่างบางที่ก็เอา15นะครับ บางที่ก็เอา16นะครับสำหรับข้อสอบล่างนะครับข้อสอบล่างแต่ละที่ไม่เหมือนกันสำหรับ6 7 9บนด้วยกัน ข้อสอบวันนี้นะครับผมก็ส่งท้าย FC พี่น้องนะครับไม่ว่าใครจะเอา1661หรือ155885นะครับผมคิมพารวยก็มาทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับหน้าในบ้านแอดจะเจาะให้ประมาณ5คู่6คู่นะครับก็มาตามนัดตามสูตรนะครับตัวเจาะนะครับผม5816นะครับก็ยินดีด้วยเนาะนะครับก็ส่งท้ายเดือน พฤศจิกายนได้อย่างสวยงาม นะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมแนวทางลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ3ตัวสูตรตารางวันถุงเงินนะครับประจำวันจันทร์ที่1นะครับธันวาคมนะครับ แอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำไปตามสูตรเช่นเคยนะครับก็จะใช้สูตรเลขตารางวันนะครับช่องแอดมินคิม พารวยนะครับนำโชคพารวยก็เป็นเลขสูตรตารางวันนะครับแอดก็จะมี3สูตรนะครับจะมีสูตรตารางวันถุงเงินนะครับสูตรมังกรทองนะครับและก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณข้อสอบ รัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนานะครับจะเลขตารางวันจะมีวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์นะครับออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับแอดก็จะมาสรุปย่อให้ดูนะครับสำหรับข้อสอบแอดจับได้8แล้วก็1นะครับ1กับ8นะครับมานะครับผม16นะครับใครเอาชุดวินนะครับถ้าเป็น6 7 9ก็จะแตก3ตัวนะครับก็ยินดีด้วยนะครับต่อไปก็จะเป็นวันจันทร์นะครับจะมีเลข1เลข4เลข7เลข6กับเลข5ตัวเลข6กับเลข9ตัวเดียวกันตัวเด่นมากับหัวเลข5เลข0คือเลขส่วนเกินนะครับ สามารถจบคู่จะหลบวินได้เหมือนกันนะครับ ข้อสอบวันนี้นะครับเอ็กก็จะคัดลงชุดวินนะครับก็จะมีเลข1นะครับเลข4นะครับเลข5นะครับ6นะครับ7แล้วก็9นะครับ1 4 5 6 7 9หรือว่า9 7 6 5 4 1นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ สำหรับสูตรเจาะ3ตัวนะครับผมตัวแรกเน้นไปอยู่ที่ ชอบรูดเลยนะครับจะมี05 51แล้วก็54นะครับตัวแรกนะครับสำหรับเด่น5นะครับ สำหรับตัวที่2นะครับเน้นอยู่ที่6นะครับจะมี06 62แล้วก็65นะครับสำหรับตัวที่2นะครับสำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมสูตรเจาะ3ตัวตัวสุดท้ายนะครับก็คือ9นะครับมันชอบกลับหัวแล้วก็กลับให้มันเลยนะครับ เป็น09 95แล้วก็96นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่น9นะครับหรือกลัวพลาดก็ลากในตารางเลยถึงว่าชอบ5ก็จะมี05ที่ออกคัดออก51 54 56 57 59ประมาณนี้นะครับนี่คือสูตรเจาะ3ตัวนะครับจากทางช่อง สำหรับ FC นะครับมิตรรักนะครับที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคัดให้ก็จับวินในตารางได้เลยนะครับก็มีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับชุดวินในงวดที่แล้วก็เจาะมีนะครับ16นะครับแล้วก็79ก็มีนะครับสายวินนะครับ ตามนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับสูตรเจาะ3ตัวจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ สำหรับสูตรเจาะ4ตัวจะเป็นเลขผสมนะครับพี่น้องนะครับเป็นข้อสอบผสม นะครับจะเป็นอยู่ที่1679นะครับ0659นะครับ1226นะครับ6ตัวเด่นนะครับจะเป็นอยู่ที่5 5 5 4 5 6 9นะครับข้อสอบ6ตัวนะครับเป็นอยู่ที่5 5 4นะครับ5 6 9สำหรับ6ตัว นะครับจดไว้แคปไว้นะครับสำหรับแนวทางจากทางช่อง แอดมินนะครับคิมนำโชคพารวยนะครับ สำหรับเบิ้ลก็จะมี5 5 6 6แล้วก็99นะครับสายเบิ้ล ประมาณนี้นะครับ3ตัวก็คือ5 9 6นะครับก็มานำเสนอเรียบร้อยนะครับสูตรเจาะ3ตัวนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้ก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วครับผมชื่นชอบนะครับผมงวดที่แล้วก็เจาะเข้า85เจาะเข้า16ชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามให้ทางช่องแอดมินนะครับคิม นำโชคพารวยด้วยนะครับสำหรับ FC นะครับที่เข้ามาใหม่ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับสำหรับ FC ไม่รักอยากได้สูตรเจาะ2ตัวหรือว่าอยากได้เม็ดเดียวแบบเน้นๆนะครับก็คอมเมนต์มาบอกแอดท้ายคลิปงวดที่แล้วเม็ดเดียว1นะครับเม็ดเดียว1แล้วก็เจาะ61นะครับทั้งเม็ดเดียวทั้งตัวเจาะนะครับบลิ่งติ้งเลยนะครับ นี่นะครับประจำวัน ที่ผ่านมาเนาะวันศุกร์สำหรับใครอยาก ในบ้านอาจจะเจาะให้ประมาณอย่างนี้นะครับผมอย่างละ5คู่ใครอยากเข้าบ้านก็สนใจทักมาหลิงกิ่งกล่องเลยนะครับผมตามนี้นะครับสำหรับแนวทางจากทางช่องนะครับผมแอดมินคิมนำโชคคนเดียวก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ FC มิรักมีแต่ความสุขความโชคดีมีชัยนะครับมีแต่ความเฮงความปังนะครับทุกท่านครับผมดีครับ